นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืนครับ นี่ครับ นี่ครับบริเวณต้นยาง ต้นยางพาราครับต้นยางพารา ซอกแซกไปเลยครับ นี่ครับนี่ครับ สูงถึงข้างบนแล้วครับเนี่ย นี่ข้างล่าง ฝั่งตรงข้าม บริเวณสวนยาง เงียบเหงาเลยครับเงียบเหงาเลย